นะครับ หลังจากที่เราตัดเฟรมข้างเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ เราจะต้องบากเฟรมซึ่งการบากเฟรมเนี่ยถ้าเราบากผิดข้างคือเสียเลย ดังนั้นวิธีการนะครับให้เราเอาเฟรมข้างเนี่ยเอารางมุ้งมาชนกันเห็นไหมครับนี่คือรางมุ้งกับรางมุ้งเอามาชนกันแบบนี้ แล้วก็กำหนดไปเลยว่าเราอยากให้ด้านไหนเป็นด้านล่างนะครับ ด้านนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ผมจะกำหนดด้านนี้แล้วกันเขียนว่าล่าง หมายถึงอะไรครับ ถ้าเรากำหนดเฟรมข้างว่าด้านล่าง เราจะต้องเอามาทาบกับเฟรมล่าง เวลาทาบเนี่ยจะต้องให้รางมุ้งอยู่ด้านเดียวกัน ถ้าผมทาบแบบนี้คือผิดนะครับมองเห็นไหมครับรางมุ้งอยู่นี่รางมุ้งอยู่นี่มันผิด ล่างก็จริงแต่มันผิดด้าน มันจะต้องมาอยู่ด้านนี้เห็นไหมครับต้องมาอยู่ด้านนี้ ซึ่งเป็นรางมุ้งตรงนี้รางมุ้งตรงนี้เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ขีดนะครับ ขีดตรงข้างล่างนี้เลย ขีดตรงนี้ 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 ครับ อันนี้เหมือนกันรอลิงอยู่ด้านนี้ก็มาขีดด้านนี้ก็หาอะไรมาทาบมันจะได้เสมอกันแบบนี้ เนี่ยขีดตรงนี้ ขีดตรงนี้อย่าสับสนนะครับ ให้เรานึกถึงรางมุ้งให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับส่วนด้านบนด้านนี้นะครับ เราก็พลิกกลับมานะครับพลิกกลับมาด้านนี้ก็ไม่ได้อีกนะครับผมจะต้องกลับอันนี้ นะครับ มันจะต้องให้รางมุ้งอยู่ตรงกับรางมุ้งนะครับ เสร็จแล้วก็ขีดบน แบบนี้นะครับทั้งสองข้างทำเหมือนกัน เวลาเราทำนะครับ ที่จะเห็นว่าช่างตามร้านทั่วไปที่เขาบากเขาใช้แท่นบากถูกไหมครับใช้แท่นบากแล้วก็สิ่วสับซึ่งประเด็นก็คือเวลาบากบางทีเมาค้างมาทะลุมานี่เห็นไหมครับบางทีเอาสิ่วสับมันก็เป็นรอยนะครับดังนั้นเรามีเครื่องพันราคาไม่ค่อยแพงนะครับ 2,000 กว่าบาทอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าของสันติเท่าไหร่ที่ 3-4 พันบาทอะไรประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำตัวถูกแล้วกันนะครับตัวนี้ 2,000 กว่าบาทพันให้ดูนะครับ พัดก่อนไหมครับพัดก่อนแล้วก็อ้อมตรงนี้นะครับ 1 2 3นะครับ เครื่องพันทุกชนิดนะครับ เวลาพันเนี่ยถ้าใบมีดเป็นแบบนี้นะครับ ห้ามพันทีเดียวสองฟัน ให้พันได้ฟันเดียวนะครับให้พันได้ฟันเดียวก็คือ สมมติผมจะพันเฟรมบนเนี่ยนะครับ ผมจิ้มเข้าไปเงี้ยมันโดนสองฟันอลูมิเนียมมันจะงอจะหงิกจะดึงออกยากทันทีดังนั้น เราต้องพันทิ้งไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับจับทิ้งไปก่อนครึ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็น auto หรือ manual แบบนี้ก็ตามนะครับ ห้ามพันทีเดียวนะครับ นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับส่วนอันที่สองเราไม่ได้ขีดตรงกลางอะไรพวกนี้นะครับ เราจิ้มเข้าไปแล้วก็พันทิ้งไปก่อนครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็จับชนมันจะเป็น stopper ของมันเองนะครับ ได้สองอัน อันที่สามห้ามลืมนะครับ ต้องพลิกกลับมาพันอีกด้านหนึ่งนะครับ มาด้านนี้พันทิ้งก่อนครึ่งหนึ่ง แล้วก็จิ้ม พันเสร็จแล้วแบบนี้ เวลาเรามาใส่นะครับ ถ้ามันไม่ตรงผมก็ต้องโทษตัวเองแล้วเพราะผมเป็นคนขีดถูกไหมครับ ผมเป็นคนพันเองนั้นค่าความเพี้ยนมันจะอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ ได้หรือไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดก็ปลอดภัยแล้วก็งานไม่เสียหายเหมือนกับใช้แท่นบากนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ มันจะมี เตี้ยเตี้ยแล้วก็สูงนะครับ ให้เราพันด้านเตี้ยก่อนถ้าเรายังไม่ชำนาญถ้าพันด้านสูงก่อนอาจจะเกิดความผิดพลาดดูนะครับ สมมติว่าผมไม่ชำนาญแล้วผมพันด้านสูงก่อนทีเดียวปุ๊บอย่างเงี้ยด้านสูง แล้วผมเผลอตัวอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นครับ stopper มันลึกทันทีเลยเห็นไหมครับเนี่ยดันเข้าไปลึกเลย นั้นเราจะต้องพันด้านเตี้ยก่อนนะครับจิ้มเข้าไป เห็นไหมครับแล้วก็ดันมาครับ มันก็จะได้เป็นเตี้ยเตี้ยแล้วก็สูงแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น basic โอเคครับ ทีนี้ในกรณีที่บอกว่าอันนี้มันช้าก็ไปดูอีกเครื่องหนึ่งครับดูอีกเรื่องหนึ่งครับบนซ้ายขวานะครับ ดูนะครับผมไม่ต้องขีดอะไรเลยนะครับ ข้อสำคัญคือให้หันรางมุ้งลงล่างนะครับอันนี้ผมจะพันล่างด้านนี้นะครับแล้วจิ้มเข้าไป เห็นไหมครับมันพันให้เสร็จเลย3อันเลยเห็นไหมครับโดยที่ไม่ต้องขีด ครับส่วนมาด้านบนนะครับผมก็พลิกให้รางมุ้งลงล่างเหมือนกันนะครับได้หมดเลยนะครับก็สำหรับงานเยอะอันนี้ที่มันไม่เสมอเป็นเพราะว่าเครื่องนี้ใช้มา 5-6 ปีแล้วโดยที่ไม่ได้ calibrate เลยนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสครับผมเอาวิธีการทำงานโอเคครับ ใช้เครื่องนี้ก็ได้เครื่องนู้นก็ได้เชิญเลยครับนะครับหลังจากที่บากเฟรมเสร็จนะครับต่อไปจะเป็นการเจาะเพื่อ ยึดเฟรมนะครับเพื่อยึดเฟรมนะครับโดยทั่วไปอลูมิเนียมนะครับเขาจะมีร่อง V เขาเรียกว่า V groove ไว้ให้นะครับเป็นเส้นแบ่งครึ่งนะครับเส้นแบ่งครึ่งนั้นหมายถึงว่าเขาเป็นรูที่เจาะมาเพื่อมายึดกับ รูร้อยน็อตร้อยสกรูพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ของโกสตาร์เนี่ยของเขาเนี่ยทำแบบใหม่นะครับดังนั้นถ้ามาใช้กับเฟรมข้างของยี่ห้ออื่นไม่ได้นะครับผมยืมหน่อยครับตรงโกสตาร์ตรงเฟรมบนอย่างเดียวเฟรมบนครับ เฟรมบนยาวๆครับนั่นแหละ นะครับให้ดูนะครับโกสตาร์อันนี้ผมเคยคอมเมนต์เข้าไปหลายปีแล้วนะครับ ระยะรูเขาก็ทำใหม่เขาบอกว่าทำแบบนี้จะทำให้การยึดมันแข็งแรงขึ้นก็เป็นเหตุผลที่ดีแต่ว่ามันทำให้ไม่ตรงกับร่องวีของยี่ห้ออื่นๆนะครับสมมติว่าอันนี้นะครับ มันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ตรงกับร่องวีที่เขาทำไว้ให้นะครับ เห็นไหมครับร่องวีทั่วไปจะอยู่ เห็นไหมครับอันนี้สลับกันนะ จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับจะต้องตรงกันครับดังนั้นถ้าใครใช้นี้ต้องวัดเอานะครับแต่ถ้าใช้คู่กับเฟรมข้างของเขาก็จะมีร่องวีแบ่งให้เท่านี้เลยนะครับ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นตัวอื่นนะครับเป็นตัวอื่นเราจะต้องเจาะประกอบรูที่เจาะผมเรียกว่ารูเกือบหลุดนะครับก็คือเจาะให้มันหมิ่นๆนิดนึงหลุดก็ไม่ได้ลึกมากก็ไม่ได้เจาะในร่องวีนี้เลยนะครับ ใครไม่แน่ใจนะครับใครไม่แน่ใจก็จับภาพเลยนะครับเช่น ถ้ายึดติดกับ เฟรมล่าง สมมตินะครับ สมมติจะยึดติดอย่างนี้ก็จับมาวางแล้วก็เล็งใส่ตรงนี้เล็งใส่ตรงนี้รูตรงนี้นะครับซึ่งมันก็คือรูเกือบหลุด ถ้าเจาะต่ำไปมันก็ไม่พอดีเจาะสูงไปก็ไม่พอดีนะครับก็อันนี้เป็นเบสิกทั่วไปครับโอเคครับ ล้างมุ้งมาที่ก้อนเหล็ก เดี๋ยวเวลาที่เจาะสว่านเสร็จนะครับพี่จะมาลองอันนี้ก็ได้จะได้ลองทั้งสองแบบนะครับจิ้มเข้าไปอย่างเดียว ปุ๊บเสร็จแล้ว2รูเป็นรู3/16หรือหุ่นครึ่งนะครับอันนี้เหมือนกันเอาเนี้ยชิดมาฝั่งนี้ นะครับมันจะมีล็อกร่องของมันไว้เสร็จ นะครับเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใช้ของโกซามี2ทีมนะครับทีมนี้เฟรมบนจะต้องวัดเอาเฟรมบนวัดเอาโอเคครับ ถ้างั้นผมต้องตัดไปทีนิดหนึ่ง สว่านต้องใหญ่เข้าไปนี่คือทางซิกเวลาเราจะเจาะเยอะๆ เจาะเป็นแนวตามนั้นเจาะแนว โอ้ยังไม่เข้า
ไม่ครับไม่สุดไม่สุด
นะครับขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่ควรจะทำอย่างยิ่งก็คือการเจาะรูระบายน้ำนะครับ สมมติว่าเราประกอบเฟรมเข้ามาเสร็จแล้วแล้วฝนตกน้ำมาขังอยู่ในพื้นที่นี้ขังอยู่ในราง โอกาสที่จะรั่วซึมเข้ามาต่อให้ยิงซิลิโคนมั่นใจแค่ไหนบางทีมันมีตามดมันก็ซึมเข้าได้ ดังนั้นเราต้องพยายามดันน้ำออกนอกเขาเรียกว่าการเดรนน้ำนะครับดันน้ำออกช่างทั่วไปก็จะใช้แท่นบากเห็นไหมครับใช้แท่นบากซึ่งมันจะบากได้อันเดียว อีกอันนี้ถ้าใบเลื่อยบากปุ๊บมันจะมาโดนตรงนี้ก็จะบากแค่อันเดียวนะครับช่างหลายๆคนก็ใช้วิธีการเจาะด้วยสว่านเห็นไหมครับพอเจาะเสร็จปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มันจะไม่เป็นรอยเนี่ยยากมากที่จะต้องมานั่งเก็บสีเก็บอะไรนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะใช้เครื่องพันนะครับซึ่งเครื่องพันเนี่ยไม่ว่าของสันติหรือของคุณช่วงเนี่ยอันนี้เป็นของคุณช่วงของสันติก็แล้วแต่นะครับ ถ้าพันของเมืองทองกับอัลต้าอัลต้าก็คือแบรนด์ลูกของเมืองทองเนี่ยรางมันเตี้ยผมแจ้งทางเทคนิคไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะปรับเป็นรางสูงเหมือนคนอื่น เนี่ยรางมันเตี้ยพอรางมันเตี้ยปุ๊บมันจะพันไม่ได้ผมก็เลยต้องสั่งพิเศษมานะครับให้มันพันได้นะครับ เวลาเราจะพันงานนะครับดูดีๆนะครับเราจะวัดเข้ามา8เซนนะครับ8เซนติเมตร ทางนี้ก็วัดเข้ามา8เซนไม่เกิน8เซนเหตุผลเพราะว่า ถ้าสมมุติเรามาพันข้างในแล้วบานมันมีน้ำหนักเยอะวิ่งผ่านมามันมีโอกาสที่จะยุบที่จะอะไรได้นะครับดังนั้นเราก็ป้องกันไว้นะครับก็พันระยะแบบนี้ถ้าเป็นบานแบ่งสีก็พันกลางตัวนี้ครับเวลาพันอันนี้มันมีรอยพันแล้วผมจะขยับเข้ามานิดหนึ่งนะครับสมมติเฉยๆนะครับก็จับยัดเข้าไปนะครับพัน เห็นไหมครับพันแต่รูพันเนี่ยมันเป็นรูเล็กนะครับน้ำขังแป๊บเดียวมีฝุ่นมีตะไคร่น้ำก็ตันแล้วให้พัน2ครั้งให้มันกว้างหน่อย เห็นไหมครับให้มันกว้างขึ้นมาแบบนี้นะครับให้มันกว้างขึ้นมา แบบนี้นะครับ ล่างเหมือนกันนะครับก็เล็งให้ตรงกันนะครับเล็งให้ตรงกันจิ้มเข้ามาแล้วเล็งให้ตรง แล้วก็พัน2ครั้ง ครับพันแล้วก็ตรงเข้าไปนะครับให้มันตรงกันทั้งสองฝั่งครับโอเคครับนะครับถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับเบื้องต้นเวลาตัดเสาตัดอะไรเสร็จแล้วให้เรามาเรียงแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้วางตำแหน่งให้มันถูกต้องนะครับให้สังเกตนะครับตอนนี้คือขวางบนจะมีร่องสักหลาดสองด้านเราวางด้านนี้ก็ได้วางด้านนี้ก็ได้ไม่ผิดทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าตัวขวางล่างมีร่องสักหลาดแค่ด้านเดียวให้เราหันร่องสักหลาดเข้าในบ้านหรือเข้าหาตัวเองแบบนี้นะครับเข้าหาตัวเองแบบนี้นะครับ นะครับตรงนี้มีแค่นี้นะครับส่วนเสาเกี่ยวนะครับเมื่อเราจับเกี่ยวกันมันจะเป็นตัวกำหนดว่าบานไหนอยู่นอกอยู่ในเช่นถ้าผมเกี่ยวไว้แล้วเป็นแบบนี้นี่คือบาน นี้จะอยู่ในทันที นึกออกไหมครับผมจะหมุนกี่รอบก็แล้วแต่นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมเห็นไหมครับอันนี้ก็ยังอยู่ในอันนี้ก็ยังอยู่นอกเหมือนเดิม แต่ถ้าผมกลับด้านเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเปลี่ยนท่าทันทีเลยเห็นไหมครับ กลับด้านปุ๊บอันนี้มาอยู่นอกอันนี้มาอยู่ในครับนี่ฟังดีๆนะครับ บานที่มีบานตายนะครับชุดบานเลื่อนที่มีบานตายไม่ว่าแบ่ง2หรือแบ่ง4บานตายต้องอยู่ในบ้านเท่านั้น อยู่นอกบ้านไม่ได้ถ้าอยู่นอกบ้านนะครับผมเคยไปตรวจงานที่พม่านะครับสมมติว่าเขาเอาบานตายไว้นอกบ้านอันนี้บานตาย อันนี้บานเลื่อน เวลาฝนตกเนี่ยน้ำเข้ามารางสองไหมครับเข้าถูกไหมครับนั้นเวลาเราเลื่อนมาเลื่อนปุ๊บน้ำไปไหนครับ ล้นเข้าบ้านถูกไหมครับดังนั้น จะต้องให้บานตายอยู่ในบ้านนะครับเพื่อที่เวลาเราเลื่อนบานเลื่อนน้ำเนี่ยที่ขังอยู่ในรางได้ล้นออกนอกบ้านนะครับ นะครับนั้นนะครับให้เราเรียงโดยให้บานตายอยู่ในบ้านนะครับส่วนทีมที่ไม่มีบานตายให้ เอาบานซ้ายไว้ในบ้านแล้วกันนะครับซ้ายไว้ในบ้านโอเคครับครับพี่นะครับหลังจากที่เราเขียนลอลิงไว้ที่เสาของเราเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องพันนะครับไม่ว่าจะเป็น2รูหรือ3รูก็แล้วแต่นะครับ ให้เราเอาล้อเนี่ยใส่ไปในขวางล่างใส่ไปในขวางล่างแบบนี้นะครับสมมติด้านนี้คือด้านล่างนะครับเอามาทาบแบบนี้ เอามาทาบแล้วก็เอาฉากจับนะครับให้รูเนี่ยมันตรงรูตั้งล้อให้มันตรงแล้วก็จะมีรูหลบรางอีกหนึ่งรูเจาะด้วยสว่าน10 มิลนะครับเพื่อให้ไขควงมันทะลุเข้าไปด้านในได้นะครับรูด้านนอกน็อตจะอยู่ด้านในนะครับแต่แล้วให้เรา กลับมาด้านนี้ก็มา mark อีกนะครับซึ่ง mark เนี่ยนะครับรูนี้จะต้องเป็นรูเล็กเพราะน็อตมันจะต้องคาอยู่ ส่วนอีกรูนึงจะต้องเป็นรูใหญ่เนี่ยไขควงมันจะต้องทะลุลงไปแล้วมาขันน็อตตั้งล้อได้นะครับดังนั้นถ้าเราไม่มีนะครับมันจะช้านะครับแต่ถ้าเรามีนะครับไม่ยากนะครับเช่น เรามีลอลิงเสร็จแล้วนะครับเราก็จิ้มเข้าไปอันขวาสุดนะครับขวาสุด จิ้มเข้าไป มันก็จะได้3รูโดยที่ไม่ต้องตะไบด้วยนะครับนะครับด้านในก็จับมาใส่อันกลางก็จิ้มเข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็ผลัก นะครับมันจะบากตัวนี้ให้เสร็จเลยซึ่งหมายถึงอะไรครับถ้าเราจะตั้งล้อไขควงก็เข้าไปได้ข้างในเลยนะครับนี่ นะครับอันนี้คือด้านล่างเสร็จแล้วแต่ด้านบนต่อให้มีเครื่องพันนะครับไม่ว่ารูเดียวหรือ2รูนะครับซื้อมาทีแรกจะต้องใช้ตัวนี้นะครับมาทาบ แล้วก็ mark ให้ตรงข้างนอกข้างในเหมือนกันข้างนอกเจาะด้วยสว่าน10 มิลรูใหญ่นะครับข้างในรูเล็ก 3/16 หรือหุนครึ่งครับทีนี้ สมมติว่าเครื่องพันตัวนี้นะครับมันมองไม่ค่อยเห็นหรอกถ้าเป็น2รูมันจะมองเห็นอยู่ไหมที่นะครับก็จิ้มเข้าไปแล้วก็เล็งให้ตรงนะครับมี100 อันก็ mark 100 อันเจาะ100 อันเสียเวลาแย่เลยดังนั้นเราดูครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันเหลือเท่าไหร่ ก็ตัดเศษอลูมิเนียมมารองนะครับซึ่งตัวที่รองเนี่ยนะครับยาวที่2เซน9นะครับ 2.9 เซนติเมตรนะครับเราต้องลองไปทั้ง2ตัวนะครับนั้นเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับ ผมอยากให้พันล่างก็ล่างเสร็จหมดพันบนค่อยมาพันอีกทีหนึ่งเพราะพี่ถอดพลิกเข้าออกเนี้ยมันจะผิดด้านนะครับก็จะจิ้ม นะครับ นอก นะครับ นะเสร็จแล้วครับแค่นี้นะครับทุกอันพันเหมือนกันหมดเลยอันนี้ไม่ได้ใช้ครับบางกายจริงๆเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับถ้าผมบอกเขาทีแรกนะครับแค่2นิ้วก็จะได้ไม่แพงด้วยซ้ำไปนะครับโอเคครับอันนี้คือเฟรมบนนะครับมันทำงานอยู่ท่านี้ผมจะหงายท้องให้ดูนะครับเป็นแบบนี้มีร่องแบบนี้ อันนี้คือเสาเกี่ยวมีหน้าที่อะไรครับมีหน้าที่เกี่ยวกันเห็นไหมครับผมก็กลับด้านให้ดูเหมือนกันนะครับเอาบนกับบนนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนถ้าเสาเกี่ยวอยู่ในรางบานเลื่อนรางนี้กับเสาเกี่ยวในรางบานเลื่อนรางนี้เลื่อนมันจะเกี่ยวกันได้ไหมครับไม่ได้เขาจะมีกระโดงของเฟรมบนนี้มาขั้นอยู่ถ้าเราอยากให้เสาเกี่ยวมันเกี่ยวกันเราจะต้องบากเขี้ยวของเสาเกี่ยวออกนะครับบากลึกแค่ไหนก็คือลึกเท่ากับความลึกของ ขีดของเราซึ่งมันลึกประมาณ2เซนนะครับถ้าเราขี้เกียจขีดแบบนี้เราก็ตลับเมตรวัดเอา2เซนนะครับช่างทั่วไปเขาก็ใช้แท่นนั่นแหละบากนะครับซึ่งเวลาใช้แท่นบากนะครับมันจะอันตรายพอสมควรเพราะว่า ถ้าเราบากตรงไปเรื่อยจะมาโดนตรงนี้เราต้องเอียงชิ้นงานนะถ้าเอียงชิ้นงานมีสิทธิ์ที่จะตกลงนะครับโอเคครับเวลาเราบากถ้าเราไม่เอียงชิ้นงานใบเลื่อยจะไปโดนข้างล่างนะเราต้องเอียงชิ้นงานนะเอียงชิ้นงานปุ๊บมีสิทธิ์ที่จะตกงานดังนั้นถ้าต้องระวังนะครับจับให้แน่นๆ ใส่เข้าไปแค่นี้เอง ใส่เข้าไปแค่นี้เองตรงนี้จะเอาสิ่วสับออกก็ได้แต่ช่างเขาใช้แค่นี้แหละบากวิธีบากตรงนี้ ทำดีๆนะครับโซนนี้ผมเรียกว่าโซนอันตรายสำหรับมือใหม่ก็คือถ้าพี่บากตรงนี้ มือพี่ก็ไม่นิ่งอันนี้ก็ไม่นิ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นมันจะเด้งแล้วกระเด็นกลับมาหาพี่ให้พี่บากโซนนอกเกิดอะไรขึ้นให้มันกระเด็นออกไปนอกเราจะได้ปลอดภัยนะครับวิธีการให้เอาตัวดันใบเลื่อยไว้แล้วจับระวังนะครับใบเลื่อยอันตรายจับชิ้นงานตรงๆนะครับดึงเข้ามานะครับบากนี้ ต่อให้ชำนาญแค่ไหนนะครับโอกาสที่จะโดนตรงนี้ก็มีเยอะโอกาสที่จะโดนตรงนี้แต่ว่าอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะเดี๋ยวเฟรมมันบังแต่อย่าให้มันโดนข้างล่างถ้าโดนข้างล่างคือต้องเปลี่ยนครับโอเคครับนะครับในกรณีที่จะใช้เครื่องใหญ่มันจะมี2เครื่องนะครับอันนู้นทำได้อย่างเดียวอันนี้ทำได้หลายอย่างนะครับให้เราจิ้มเข้าไปเฉพาะด้านบนอย่างเดียว จิ้มเข้าไปครับ มันมีระยะจิ้มเข้าไปนะครับอันนี้ยี่ห้ออะไรนะเป็น ครับมันจะมีบางยี่ห้อที่มันเสียบเข้ายาก ครับมันจะเป็นระยะ2เซนเสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับหรือจะใช้แบบนู้นเดี๋ยวเว้นเดี๋ยวพันให้ดูอันนี้ผมสมมติให้ดูเว้นเอานี้ขีดเลย
แล้วก็เสียบเข้ามา ถ้าเกิดว่าเราขีดตรงนี้เราจะมองไม่เห็น
เครื่องนั้น 33,000 เครื่องนี้ 23,000 23,000
ได้เหมือนกันครับ ยอมขีดด้วย
นะครับให้เราดูนะครับเสาอลูมิเนียมเกือบจะทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาสวิงเสาอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นชื่อว่าเสานะครับมันจะมีเขี้ยวเล็กๆอยู่นะครับเอามือจับได้นะครับ เสาบานสวิงเสาบานเลื่อนอะไรก็แล้วแต่มันมีเขี้ยวตรงนี้เราเรียกว่าเขี้ยวกันหมุนนะครับเนี่ยเขี้ยวกันหมุนนะครับมีหน้าที่ เวลาเราขันขวางเข้าไปเนี่ยนะครับ เราล็อกน็อตปุ๊บมันจะไม่หมุน แต่ว่าดูนะครับ อันนี้ใส่มาพอดีแต่เวลาเลื่อนมามันมาติดตรงร่องสักหลาดเราจะต้องบากร่องสักหลาดลงนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะเท่ากับความลึกของเขี้ยวกันหมุนนะครับ ประมาณ1/3ของใบเลื่อยนะครับช่างทั่วไปก็ใช้ตัวนี้แหละครับ แต่ว่าเครื่องนี้มันบากได้แต่ผมไม่ให้บากแล้วกันครับ เพราะการตั้งระยะผมต้องมาแก้ใหม่นะครับ ก็ใช้แท่นบากแล้วกัน เดี๋ยวไปดูวิธีการบากครับต้องเอียงเยอะนะครับ ซึ่งมันก็ดีดผมหลายรอบแล้วผมตาไม่ดีนะครับผมลองข้างนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ เวลาเราบากเนี่ยสมมติว่าบากเมื่อกี้ถ้าเราไม่เอียงชิ้นงานจะโดนข้างล่างนั้นเราบากมาอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่มันจะตบอย่างเงี้ยตบแรงนะครับดังนั้นอันตรายพอสมควรนะครับ ต้องตาดีๆนะครับ ผมบากข้างนี้ให้ดูนะครับ ประมาณ1/3ของใบเลื่อยนิดเดียวเองนะครับ แค่นี้เองเห็นไหมครับนิดเดียว ครับอันนี้เยอะด้วยซ้ำไปนะครับนิดเดียว แต่วิธีนี้มันอันตรายนะครับผมก็เลยแนะนำให้บากวิธีนี้นะครับ ให้พี่ตั้งแท่นให้เป็น 45 องศานะครับให้เป็น 45 องศา เสร็จแล้วพี่ใช้ ตรงนี้อย่าเอานิ้วแหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันตกแล้วมันจะเจ็บนิ้วแตกได้ให้เอานิ้วประคองไว้ทำไมต้องประคองครับถ้าไม่ประคองถ้าอลูมิเนียมบางจะหุบเข้าไปอย่างนี้ นะฮะเห็นไหมครับเวลาเลื่อนไปปุ๊บมันไม่โดน ครับดังนั้นเรานิ้วประคองไว้อย่าแหย่เข้าไปประคองเฉยๆปุ๊บแล้วก็เอาเฉพาะปลายมันออกนิดเดียวครับต้องเล็งครับ แค่นี้เองนะครับ สวมเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวมีสักหลาดบังก็สวยแล้วโอเคครับ